ขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลบุคคลที่อยู่ในโครงการลบประวัติล้างความผิด คืนชีวิตให้ประชาชนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อาร์ ดี เช็ค ดอท คอม คลิกเลือกตรวจสอบข้อมูลบุคคลที่อยู่ในโครงการลบประวัติล้างความผิด คืนชีวิตให้ประชาชนในกรอบสีแดง จะปรากฏหน้าแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูลเพื่อตรวจสอบข้อมูลบุคคล ทำการกรอกข้อมูลในช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงให้ครบทุกช่อง ซึ่งได้แก่ ชื่อ นามสกุล หรือในกรณีถ้าเคยเปลี่ยนชื่อสกุล ให้กรอกชื่อและนามสกุลเดิมด้วย กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน หรือเลเซอร์โค้ด คลิกปุ่มปฏิทิน เลือกวันเดือนปีเกิดของท่าน ต่อมาท่านสามารถเลือกรายชื่อสถานีตำรวจ หน่วยงานเจ้าของคดี หรือพิมพ์ชื่อสถานีตำรวจ หน่วยงานเจ้าของคดี ที่ท่านเคยโดนแจ้งข้อกล่าวหา หรือถูกดำเนินคดี จากนั้นให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน เพื่อขอรับ เอส เอ็ม เอส รหัส โอ ที พี เพื่อใช้ยืนยันในการขอตรวจสอบรายชื่อของท่าน แล้วกดปุ่มขอรับ โอ ที พี กรอกรหัส โอ ที พี ที่ท่านได้รับ แล้วกดปุ่มค้นหา ตามด้วยกดปุ่มยืนยัน เพื่อส่งคำขอตรวจสอบรายชื่อในโครงการ ในกรณีที่ท่านมีรายชื่อในโครงการลบประวัติล้างความผิด คืนชีวิตให้ประชาชน จะขึ้นแสดงในกรอบสีเหลือง ว่าพบรายชื่อของท่านอยู่ในโครงการ หากต้องการขอหนังสือตรวจสอบประวัติอาชญากรรม เพื่อไปประกอบอาชีพ สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้ที่เมนูตรวจสอบประวัติที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อาร์ ดี เช็ค ดอท คอม ในกรณีที่ไม่พบรายชื่อของท่าน อาจเกิดจากข้อมูลไม่ครบถ้วนถูกต้อง หรือคดีของท่านยังไม่ถึงที่สุด หากมีข้อสงสัย สามารถส่งข้อความสอบถามเพิ่มเติม ได้ทาง เฟซบุ๊ก กองทะเบียนประวัติอาชญากร หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ หก หรือติดต่อได้ที่กองทะเบียนประวัติอาชญากร ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน หนึ่งถึงสิบ และพิสูจน์หลักฐานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ